ทุกคนเหมือน มีใครไม่รู้อยู่บนห้างของพี่แฝดจุดไฟ เรานะ เฮ้ย กันนี่มันที่ของฉัน เธอมาทำอะไรที่นี่ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะทุกคนก็ฝากอีกช่องหนึ่งเนาะฝากช่อง แอล แอนด์ เอ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี เอฟ ซี ด้วยออมฝากช่องคู่ออมไว้ด้วยนะคะเป็นช่องคู่กับพี่แฝดเล็กนั่นเองนะคะหรือใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะแนะนำให้ติดตามที่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมนะคะเพจเดินทางสไตล์ออมแอมนะคะเพจ Facebook เนาะเผื่อมี พี เอฟ ซี สงสัยสอบถามอะไรก็ทักเข้ามาได้ในเพจหรือ ใครที่สั่งกล้วยม้วนแล้วอยากทราบว่ากล้วยม้วนเนี่ยเดินทางถึงไหนแล้วสามารถเข้าไปเช็คได้ในเพจเดินทางสไตล์ออมแอมนั่นเองเพราะว่า เอ่อออมเนี่ยได้แจ้งเลขพัสดุลงไปในเอ่อ เพจนะคะแจ้งเลขพัสดุเนาะเผื่อ พี เอฟ ซี เอ้ยทำไมไม่ได้เลขพัสดุคนที่สั่งมาทาง ไลน์ แอดนะ ออมแจ้งไว้ในเพจแล้วนะออมได้โพสต์ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวออกเดินทางดีกว่าออมเนี่ยต่อจาก อี พี ที่แล้วออมได้เจอท่านผู้นำพงษ์เนี่ยเดี๋ยววันนี้ออมจะเดินทางไปต้นไม้ยังที่ออมบอกว่าจะไปนะต้นไม้โพรงใหญ่ๆ ต้นไม้ที่เป็นโพรง ที่ออมตั้งใจว่าจะไปขอโชคลาภเพราะเพราะว่าออมอยากจะเปลี่ยนรูปแบบการขอโชคเนาะเผื่อจะได้เจอ กับ โชค อื่นด้วยนะโอเคเดี๋ยวออกเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะ ก็จากคลิปที่แล้วเนาะออมได้บอกพี่ เอฟ ซี ไว้ว่าออมจะมาขอโชค กับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ออมเคยไปเจอ ทุกครั้งที่จะไปขอโชคอะ กับต้นไม้อะ ที่ไม่ใช่พ่อปู่นะ ก็มักจะ เจออย่างอื่นนะ ที่ ไม่ใช่ต้นไม้นะ ทำให้ออมต้องแบบปิดคลิปไปก่อน ครั้งนี้ก็เลยไม่รู้ว่า จะเจออีกหรือเปล่า สายตาก็กวาดดูเห็ด ไปด้วย เดี๋ยว อาจจะไปแวะพักที่ห้างพี่แฝดเนาะ เป็นทางผ่านพอดี ไป ไปเรื่อยๆเลย โอ้ย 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 อยากได้เห็ด สักฝูง โอ้ ย พักก่อน เดินไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้ อากาศร้อน อบอ้าว จะบอกว่า เออ ออมเดินมาเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งจำได้ว่ามันอยู่ทางแถบฝั่งทางด้านขวา ซึ่งออมหาแล้ว มันไม่เจอต้นไม้ต้นนั้นน่ะ หรือออมไปเจอแบบเป็นภาพลวงตาเหรอ มันเป็นโพรงเลยนะพี่ๆมันเป็นโพรงแล้ว มันจะมีช่องว่างอ่ะ มันเป็นขาสองข้าง ออมอยากได้โชคกับต้นไม้ต้นนั้น ก็เลยคิดว่า จะมาถ่ายอ่ะ แต่หาไม่เจอ โอเคไม่เป็นไรเดินเรื่อยๆก็ได้นะพี่ๆอ่าออมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ แนะนำสินค้านิดนิดนึงนะคะ คืออย่างนี้ ออมเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆ เอฟ ซี คนที่จะ สั่งกล้วยม้วนไปทำบุญนะคะ เป็นถุงใหญ่ ออมขายให้ในราคา หนึ่งพัน บาท จากราคา หนึ่งพันสองร้อย ออมขายให้ในราคา หนึ่งพัน บาท ส่งให้ฟรีนะคะ ใครที่สนใจจะซื้อไปทำบุญ จะกรอกได้ ร้อย ร้อย สองร้อยถ้วยนะคะ ในถ้วยขนาดเท่านี้ถ้วยไอติม ยี่สิบบาทอะค่ะทุกคน มันจะกรอกได้ สองร้อย ถ้วยเลย ใครสนใจนะ หนึ่งพัน ในราคา หนึ่งพัน บาท ส่งให้ฟรีนะคะ ใคร ใครที่จะสั่งออกพรรษา ตอนนี้จะออกพรรษาแล้ว ใครที่ยังไม่มีของที่จะไปทำบุญทำกฐิน ไม่รู้จะเอาอะไรไปทำบุญ ออกแนะนำเป็นกล้วยม้วน เพราะว่า มันกินง่าย อยู่ได้นาน สั่งไปไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มีพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยสั่งจองกันเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครสั่งช้าเนี่ย ออมกลัวว่าสินค้ามันจะหมด ออมแนะนำให้รีบสั่งตอนนี้เลย จะได้ ออมจะ จะได้รู้ว่าจำนวนมีเท่าไหร่ แล้วจะได้ไปบอกป้าที่เขาเนี่ยทำเนาะ ซึ่งอ๋อมรับมาจาก ชุมชนนั่นเองนะคะ เป็นยายท่านทำยายท่านหนึ่งทำนะ อ่า คือเขาเหมือน ทำคนเดียวอ่ะพี่ๆหมายถึงว่าแบบจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยคนเดียวอ๋อมก็เลยคิดว่ากลัวยายเขาจะทำไม่ทันก็เลยจะถ้าสมมติว่ามีออเดอร์อ่ะเราจะได้ไปบอกเขาไว้แล้วก็จะได้ให้เขาทำเลยว่ามันจำนวนเท่าไหร่เนาะอืม เผื่อมีใครสนใจนะ ขออนุญาตใช้พื้นที่โปรโมทนิดนึง หรือใครอยากเอาลองไปชิมก่อน จะอร่อยหรือเปล่าจะไปทำบุญเนี่ยไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าอยากเอาไปชิมก่อนได้เลยนะคะทักเข้ามาได้ที่เพจเดินทางสไตล์แอมหรือว่าทัก ช่องเดินป่าเอ้ยไม่ใช่ทักอ่า ไอ ดี ไลน์ แอล อี เค ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ สี่นะคะ เรามาเจอหลุมปริศนาแปลกๆหลุมนี้หลายคนก็บอกว่าเป็นหลุมเผาสมิง นะคะทุกคน มีที่มาที่ไปหลายหลายๆอย่าง แต่เราแวะมาดูเฉยๆ อมกวาดสายตาหาเห็ดอยู่ด้วยนะตอนนี้ ใครสนใจกล้วยม้วนนะถุงละห้าสิบบาทเอาไปชิมก่อนก็ได้นะคะสี่ถุงส่งให้ฟรีมีเผือกมีกล้วยนะคะ ตอนนี้เผือกราคาขึ้นอ๋อมก็เลยยังไม่ได้จัดโปร เผือกถุงใหญ่ยังไม่มีขายนะคะเพราะเผือกราคาขึ้นสูงนะคะ ก็เลยกล้วยเนี่ยแหละกินได้เยอะด้วย อร่อยด้วยหวานด้วยกรอบ มันหากินง่ายด้วยนะพี่ๆหมายถึงว่าไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลย แค่พี่พี เอฟ ซี เนี่ยสั่งมาปุ๊บเป็นถุงส่งให้ พี เอฟ ซี ซื้อแค่ แก้วนะเอาไว้ใส่ทำบุญตักตักตักวางวางวางโอ้ยง่ายสบายสบาย เป็นอาหารทานเล่นแจกง่ายเก็บง่าย ไม่ต้อง ลำบากยุ่งยากเลย ไม่ต้องแบบ เป็นอาหารนะเนาะไม่ต้องเอาแบบปรุงอะไรนี่นู่นนี่เยอะแยะ ทำบุญแบบง่ายๆได้บุญเยอะด้วย <laughs> ได้บุญอีกทีนะเพราะว่าอ๋อมร่วมทำบุญร่วมด้วยเพราะว่า ใครที่สั่งไปทำบุญอ๋อมจัดโปรโมชั่นยาวๆถึงออกพรรษา เลย เป็นโปรแค่ถุงใหญ่นะ ตอนนี้หมดโปรโมชั่นแล้วนะใครที่จะสั่งเข้ามา โปรธรรมดาหมดไปแล้วโปรถุงเนาะ จะมีแค่สี่ถุงส่งฟรีสามารถคะกันได้นี่แหละพี่ ฝากด้วยนะคะฝากด้วย ใครที่จะสั่งไปทำบุญ อยากแนะนำนะ ไป เดินทางต่อ อื้อหือพี่ ตอนที่น้ำ ไหลแรงเนาะ น้ำท่วมมาฝั่งนี้ด้วย พี่ เอฟ ซี น่าจะจำได้เนาะตรงนี้ เป็นสถานที่แบบ เออ ทางเข้าออกเมืองลับแลนะ เดี๋ยวอมจะพาไปดูรอยพญานาค <laughs> ไม่รู้ว่าใครมีความเชื่อทางด้านนี้หรือเปล่า นี่ รอยพญานาค <laughs> แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ออมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรอยอะไรเหมือนกันพี่น่าจะเป็นน้ำเซาะหรือเปล่าไม่แน่ใจ น้ำไหลแรงอยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ออมขออนุญาตไปพักบนห้างพี่แฝดก่อนแล้วกัน ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง คนตอนนี้ออมก็เดินมาถึงห้างของพี่แฝดแล้ว คนดูน้ำ โอ้ไหลแรงมาก ไหลแรงเลยแหละ แรงพอสมควรนะ อากาศก็ดีนะพี่ เฮ้ย พี่ ทำไมออมเห็นควันมาจาก ห้างของพี่เขา เหมือนมีคนอยู่เลยอ่ะ พี่ ทุกคนเหมือน มีใครไม่รู้อยู่บนห้างของพี่แฝดจุดไฟ เฮ้ย พี่ผมจำได้แล้ว เมียผู้นำพงษ์ ใช่ผมจำได้ภรรยาผู้นำพงษ์นั้นพี่ผมจำชุดมันได้ มันมาอยู่อะไรที่นี่ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรกินอยู่นะมันเหมือนย่างอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหามัน ออมต้องขออนุญาตนะ ไม่อยากให้คนชั่วมากบดานที่นี่นะ ขอแอบดูมันก่อน เหมือนมันก็แก่แล้วนะ มันย่างอะไรกินไม่รู้นะ เดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน เผื่อมันทำร้าย เรานะ เฮ้ย กันนี่มันที่ของฉัน เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอไม่รู้เหรอที่นี่ของใครอ่ะ ไม่เห็นใครไม่เห็นใครก็เลยมาอยู่ตรงนี้ ก็นี่ไงเจ้าของมาแล้วเนี่ย ออมต้องบอกว่าที่นี่เป็นของออมนะ อะไร ฉันมีผัวแล้วฉันไม่เอาผัวเธอหรอกฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไปไปบอกกับพี่แฝดว่ายังไงฉันรู้พี่แฝดมาเล่าให้ฉันฟังแล้ว อะไร อะไรผัวผัวแกมาทำให้ฉันเธอจะบ้าเหรอ แล้วมาอยู่อะไรที่นี่คนเดียวบ้าหรือเปล่าไม่มีบ้านไม่มีช่องเหรอ ขอด่าหน่อยเถอะ จะฆ่าฉัน โหเก่งกล้าสามารถ ไม่ได้มาอยากมาต่อปากต่อคำด้วยหรอกนะ เธอออกตามหาฉันไม่ใช่หรอนี่ไงฉันมาแล้ว ร้องไห้ทำไม ผัวไม่รักเหรอ ได้ข่าวว่าโดนไล่ออกจากเมืองนี่ สมน้ำหน้า มันไม่เหลือใครแล้วนะเพราะว่าผู้นำพงเนี่ย ยึด ยึดไอ้นี่มันนะ มึงหยุดนะมึงหยุดนะ มึงจะโยนใส่กูเหรอ เชี่ย บ้า โรคจิต โยน อะไร มึงจะฆ่ากูได้ยังไง มึงอะอยู่ระวังเสือสมิงอย่ามากินมึงเถอะ ไม่กลัวเหรอ ดูก่อนนะว่ามันจะทำยังไง มึงอะลงไป ลงไป บ้า ทำไมทำไมหุ่นเหมือนผู้ชายยังเลยผู้นำพงชอบไปได้ยังไงเนี่ยฮะ ขอดูหน้าหน่อยสิสวยไหม นางตั้งครรภ์อยู่นะเห็นผู้นำพงบอกนะตั้ง ทำไมไม่ไปอยู่กับผัว ชู้นู่น ผู้นำพงเขามีภรรยาใหม่แล้วอยู่ในเมือง อกแตกตายไปเลย ฉันมีผัวแล้วฉันไม่เอาหรอก ให้มันอกแตกตายไปเลยนะ อ่ะลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย จะฆ่ากูเหรอมึงจะฆ่ากูเหรอ ฮะ ขึ้นไปเอออยู่ข้างบนนั่นแหละ อยู่ไปเลย คนเดียว ผมขอกลับก่อนดีกว่า มันเหมือนจะโยนไฟเสร็จนะ ทุกคน เอา ขอตัวกลับก่อนแล้วกัน เพราะว่า ไม่อยากทำอะไรมันนะ ไปต่อปากต่อคำกับมันเฉยๆรู้สึกเห็นแล้วหมั่นไส้มันนะ แต่ตอนนี้มันไม่เหลือใครแล้วล่ะพี่พี่ ผู้นำพงเนี่ยได้ ยึด อ่าคล้ายๆองครักษ์เนาะที่ดูแลมันอยู่อะ องครักษ์คืนทั้งหมด แล้วมันก็ออกมาแต่ตัวแล้วผัวใหม่มันก็น่าจะหนีทิ้งมันไปแล้วหรือเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเนาะ แล้วก็ มันน่าจะมา หลบกบดานอยู่ที่ ห้างของพี่แฝด นะออมก็ต่อปากต่อคำกับมันไปอย่างนั้นแหละทุกคนอย่าถือสามนะออม ไม่อยากจะ แบบ เจรจาพูดคุยดีกับมันนะนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่า มันเป็นคนที่ นิสัยแย่เนาะ ก็สงสารผู้นำพงเหมือนกันนะที่มาเจอมัน โอเคเดี๋ยว ออมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน ก็เมื่อกี้ออมอาจจะพูดอะไรที่ ฟังไม่ลื่นหูกับพี่พี่ เอฟ ซี สักเท่าไหร่ต้องกราบขออภัยด้วยในความพูดจาไม่น่ารักนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ออมก็เป็นคนเดินป่าเราต้องมีจิตใจที่หนักแน่นพูดจาที่มัน ไม่ได้ไพเราะ สนอหูขนาดนั้นจนเกินไป เพราะว่า เรามัวแต่อ่อนข้อให้มันเราก็ ไม่มีทางรอดนะนี่ แล้วที่ออมต้องไปปรากฏตัวให้มันเห็นเนี่ย ต้องให้มันรู้ว่าจุดตรงเนี้ยมันมีเจ้าของมันจะมานั่งมั่วซั่วไม่ได้นะ ออมบอกว่าเป็นของออมนะจริงๆไม่ใช่นะเป็นของพี่แฝดมาสร้างไว้ คือที่ออมต้องเอาไปเข้าไปคุยกับมันเนี่ย พี่แฝดอาจจะยังไม่ลงคลิปนะคะทุกคนออมอาจจะต้องลงคลิปก่อน พี่แฝดไปเจอมัน ถามหาออม นะบอกว่า ไปฟ้องอะไรผัวมันหรือเปล่าออมเนี่ยได้เอาคลิปให้ผู้นำพงนั่นแหละดูนะผู้นำพงน่าจะไปพูดคุยอะไรกับมันนะแล้วแบบ มันก็เลยรู้ว่าน่าจะเป็นออมนี่แหละไปบอกผู้นำพง เออ ออมก็เลยต้องไปพูดกับมันว่า มันก็ต้องรู้นิสัยสันดานตัวเองนั่นแหละนะ ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสั่งสอนมันละกันให้พูด ให้มันอกแตกตายไปสักหน่อยนะ คนเสียงมันมีคนมาขับ วิบากอยู่แถวนี้ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ